สวัสดีครับ บ่าวสารคาม พาแซ่บ มื้อนี้ได้เมนูหยังก่อ ผัดเผ็ดเอี่ยนพี่น้อง เฒ่ามากเลยสิลืมจักหน่อย ผัดเผ็ดเอี่ยน ผัดเผ็ดปลาไหล เพราะนั้นเฒ่าเด้ อายุ 30 นึง ผัดเผ็ดเอี่ยน มื้อนี้กินอยู่บ้านพี่น้อง บ่ได้ออกไปท่งดอก ยากนำงาน
กินไป
อ๋อ มีคนแซว แซ่บ
ในชีวิตจริงเราแค่รอรีสปอน อายุแค่ตรงแบบอะไรนะ 200 500 ปีได้แค่เป็นสปอน
แซ่บ
สปอนแล้วแบบเด็กเริ่มตั้งแต่ศูนย์แล้วเขาไปฟัง
กระดูกกำลังอิหยัง กำลังปล่อยอ่อน ยำพอดี มื้อนี้แดดแฮง เลยขี้คร้านออกไปท่งพี่น้อง ย้านดำ อยู่บ้านก่อน คือทรงฝนสิตก
ผัดใส่หยังแน่น่ะ คือบ่บอกเพิ่นแน่
ฮะ
บอกหยัง
นี่ผัดใส่กระทะน้อง ปลาไหลผัดใส่กระทะ แซ่บ อันนี้ใบกะเพรา บักพริก อันนี้บักเขือ บักเขืออ่อน